ค่ำคืนนั้นในกรุงริยาดเริ่มต้นด้วยแสงไฟระยิบระยับเหนือท้องฟ้าเมืองใหญ่ ถนนเต็มไปด้วยรถหรูแล่นผ่านเสียงเครื่องยนต์ดังสะท้อนกำแพงสูงของตึกหินอ่อน กลิ่นดอกกุหลาบสดจากตลาดใกล้เคียงลอยมาตามลมอุ่นปะปนกลิ่นเครื่องเทศคละคลุ้ง เสียงเพลงอาหรับจังหวะเร้าใจดังลอดออกมาจากงานเลี้ยงแต่งงานยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ในห้องจัดเลี้ยงโออาฝาผนังประดับทองส่องประกายจนแสบตาแขกที่มอง ทุกโต๊ะวางภาชนะเงินเงาวับเรียงรายพร้อมอาหารหรูหลากรสที่อบอวลควันหอมกรุ่น เจ้าสาวสาวสวยชาวซาอุวัย ยี่สิบหก สวมชุดขาวยาวลากพื้นปักเพชรพราว รอยยิ้มเธอดูสดใสแต่สายตาซ่อนความหวาดหวั่นไม่อาจอธิบาย เจ้าบ่าวหนุ่มเศรษฐีวัย สามสิบเจ็ด เดินเคียงข้างด้วยท่าทางสง่างามและสายตาเย็นชา แขกปรบมือกึกก้องเมื่อทั้งคู่ยกแก้วคริสตัลสูงขึ้นประกาศความรักที่ควรสมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังเสียงหัวเราะเจ้าสาวรู้ว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่เหมือนเงามืดในหัวใจ เธอเคยใช้ชีวิตอิสระก่อนพบเขาเต็มไปด้วยความลับและการหลอกซ่อนในโลกออนไลน์ คืนหนึ่งเธอเคยแอบเปิดแอปหาคู่สนทนากับชายต่างชาติหลายคนโดยไม่ให้ใครรู้ ข้อความเก่ายังคงเก็บอยู่ในโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้ในลิ้นชักเครื่องประดับที่ไม่มีใครแตะต้อง แม้เธอพยายามลบความทรงจำแต่ความกลัวกลับเกาะกินทุกครั้งที่เห็นสายตาเจ้าบ่าว เขาเป็นคนร่ำรวยและทรงอำนาจจนไม่มีใครกล้าโต้เถียงแม้สักคำเดียว ดนตรีดังสนั่นผู้คนร่ายรำแต่หัวใจเจ้าสาวเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมา เธอแอบเหลียวมองรอบห้องเหมือนกำลังรอคอยภัยอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามา เสียงหัวเราะชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งดังขึ้นพร้อมคำกระซิบเกี่ยวกับข่าวลือในอดีตของเธอ เธอขบฟันแน่นกลัวว่าเสียงนั้นจะลอดเข้าไปถึงหูเจ้าบ่าวที่นั่งไม่ไกล เขาหันหน้ามาสบตาเธอแวบหนึ่งสายตาคมกริบเหมือนดาบสั้นแทงเข้าในใจ เธอฝืนยิ้มรับแต่เหงื่อเย็นซึมออกตามแผ่นหลังเหมือนร่างกายไม่เชื่อฟังหัวใจ งานเลี้ยงผ่านไปอย่างหรูหราภายนอกแต่บรรยากาศระหว่างคู่บ่าวสาวกลับตึงเครียดลึกลับ เสียงประทัดดังลั่นนอกอาคารผู้คนส่งเสียงเชียร์แต่เธอกลับสะดุ้งเหมือนถูกขู่ฆ่า เมื่อถึงเวลาเข้าห้องหอทั้งคู่เดินผ่านระเบียงหินอ่อนทอดยาวสู่ประตูแกะสลักทอง บรรยากาศเงียบกริบแตกต่างจากเสียงครึกครื้นด้านนอกจนรู้สึกเหมือนโลกแยกออก กลิ่นกำยานเผาในโถหินหอมฉุนปะปนกับกลิ่นดอกไม้แห้งอบอ้าวอึดอัด ภายในห้องประดับด้วยผ้าม่านหนาหนักสีแดงเลือดหมูและโคมไฟแก้วส่องแสงวาบ เตียงใหญ่ปูผ้าไหมนุ่มแต่ความเงียบทำให้ทุกก้าวเท้าเหมือนก้องสะท้อนหู เจ้าสาววางช่อดอกไม้บนโต๊ะไม้สลักลายมือสั่นจนกลีบร่วงกระจายพื้นหินเย็น เจ้าบ่าวถอดเสื้อคลุมหรูโยนทิ้งอย่างไร้ความใส่ใจและหันมามองตรง แววตาเขาเย็นเฉียบและเงียบงันนานราวกับกำลังอ่านความลับที่เธอเก็บไว้ เธอพยายามพูดคำหวานแต่เสียงสั่นจนแทบไม่เป็นคำ เขาเดินเข้ามาใกล้ช้าๆเหมือนนักล่าที่รู้ว่าเหยื่อหนีไม่พ้น มือใหญ่ของเขาจับไหล่เธอแน่นจนรู้สึกเหมือนถูกตรึงด้วยกุญแจเหล็ก เธอกัดริมฝีปากฝืนยืนแต่หัวใจเต้นแรงเกินกว่าที่จะสงบลง เขาก้มกระซิบถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเกมออนไลน์ของเธอ เธอเบิกตากว้างมือสั่นสถานเหมือนโลกทั้งใบพังทลายในเสี้ยววินาที เสียงหัวใจเธอเหมือนกลองดังทีรัวปะปนกับเสียงลมหายใจสั้นกระชั้น เจ้าสาวพยายามปฏิเสธแต่คำพูดติดค้างคอเหมือนมีกำแพงกั้นไม่ให้ออกมา เขายิ้มมุมปากช้าๆสายตาเต็มไปด้วยความโกรธที่ซ่อนใต้ความเยือกเย็น ห้องหอเงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกเหมือนนับเวลาถอยหลัง ในดวงตาเธอเต็มไปด้วยภาพความผิดพลาดอดีตที่ตามมาหลอกหลอน เธอเริ่มรับรู้แล้วว่าคืนนี้อาจไม่ได้จบลงด้วยความรักอย่างที่ทุกคนคิด นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของค่ำคืนสยองที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป ลมหายใจเจ้าสาวสะดุดขาดเมื่อคำสารภาพของเจ้าบ่าวยังดังก้องในหู ห้องหอกลายเป็นกรงขังที่มีกำแพงหนาหนักกดทับทุกการเคลื่อนไหว กลิ่นกำยานยังคงลอยหนาแน่นเหมือนหมอกควันปิดบังเส้นทางหลบหนี เสียงนาฬิกาติ๊กตอกกระดังแข่งกับเสียงหัวใจที่เต้นรัวจนแทบแตกสลาย เขาเดินวนรอบตัวเธอเหมือนนักล่าหมุนหาช่องโหว่ของเหยื่ออ่อนแรง แสงโคมไฟส่องเงาร่างเขายาวเหยียดบนผ้าม่านแดงเข้มเหมือนเลือดสด เธอรู้ว่าความลับกำลังถูกเปิดโปงแต่ไม่รู้ว่าเขารู้อะไรมากน้อยแค่ไหน เจ้าบ่าวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและเลื่อนหน้าจอช้าๆด้วยสีหน้าแข็งกร้าว ภาพสนทนาเก่าปรากฏชัดชื่อผู้ใช้ของเธอโผล่ขึ้นเหมือนตราบาปสลักหิน เธอเบิกตาโพลงพยายามจะพูดแต่เสียงสั่นจนแทบไม่ออกเป็นถ้อยคำ เขาเอียงศีรษะมองเหมือนคนที่กำลังเพลิดเพลินกับการทรมานทางใจ เธอหันมองประตูแต่ระยะทางสั้นกลับดูยาวไกลเหมือนทะเลทรายไร้สิ้นสุด กลิ่นเหงื่อของตัวเองเริ่มคละคลุ้งปะปนกับกลิ่นกำยานจนแทบหายใจไม่ออก เสียงรองเท้าเขากระทบพื้นหินดังก้องชัดทุกก้าวเหมือนตอกย้ำความสิ้นหวัง เขาถามช้าๆว่าทำไมถึงกล้าโกหกและทำไมถึงกล้าหลอกลวงตระกูลของเขา น้ำตาไหลพรากแต่เธอเลือกเงียบเพราะทุกคำแก้ต่างอาจกลายเป็นเชื้อเพลิง ในเงามืดเธอเห็นเงาวัตถุโลหะวาววับซ่อนอยู่ในลิ้นชักโต๊ะข้างเตียง ความคิดวิ่งวุ่นว่าคือกุญแจหรืออาวุธที่จะชี้ชะตาชีวิตคืนนี้ เขาก้าวเข้าใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจหนักกระแทกกลางใบหน้า มือใหญ่ของเขาลูบแก้มเบาๆแต่ความรู้สึกกลับเหมือนมีดกรีดผิว เธอสะดุ้งถอยหลังจนหลังชนผ้าม่านหนาหนักที่ขวางทุกเส้นทางนี้ เสียงเพลงจากงานเลี้ยงด้านนอกยังลอดเข้ามาเบาๆเหมือนเสียงเย้ยหยัน ผู้คนกำลังฉลองขณะที่เธอเหมือนถูกขังอยู่ในโลกอีกใบที่ใกล้แตกสลาย เขาหยิบแก้วคริสตัลจากโต๊ะแล้ววางแรงจนเสียงแตกดังสะท้อนห้องหอ เธอสะดุ้งอีกครั้งรู้สึกเหมือนเวลาทุกวินาทีคือการทรมานยืดเยื้อ เธอพยายามพูดถึงอนาคตครอบครัวและลูกแต่เขาไม่ขยับแม้แต่น้อย สายตาเย็นชานั้นไม่เหลือร่องรอยของความรักหรือความเมตตาใดๆ เขาถามว่าเธอคิดจริงหรือว่าเรื่องออนไลน์จะไม่มีวันถึงหูเขา เสียงต่ำแผ่วเหมือนคำสาปกดทับหัวใจเธอให้ดิ่งลึกสู่ห้วงมืด เธอจำได้ว่ามีเพื่อนสาวเคยเตือนให้ระวังแต่เธอไม่ฟังเสียงใคร ในตอนนั้นโลกออนไลน์ดูสนุกและปลอดภัยแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นกับดัก เธอกวาดตามองรอบห้องเหมือนหาทางออกแต่ผ้าม่านปิดทุกหน้าต่างแน่นหนา ความเงียบระหว่างทั้งคู่หนักหน่วงจนเหมือนได้ยินเสียงเลือดไหลในเส้น เขาหยิบโทรศัพท์ปาลงเตียงแล้วพูดว่าความอับอายนี้จะไม่มีวันให้อภัย คำพูดนั้นเย็นเยือกจนร่างกายเธอสั่นสะท้านเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง เธอคิดถึงครอบครัวที่บ้านคิดถึงรอยยิ้มแม่ที่ไม่เคยรู้ว่าลูกซ่อนอะไรไว้ หัวใจเจ็บเหมือนถูกบีบจนเล็กลงเหลือเพียงเศษผงรอแตกละเอียด เสียงประตูห้องดังเอียดเมื่อกระแสลมพัดผ่านเหมือนวิญญาณเข้ามาเตือน เธอหันมองและรู้ว่านี่อาจเป็นสัญญาณร้ายของชะตากรรมที่รออยู่ เขาขยับเข้ามาใกล้อีกจนเธอถอยไปจนติดหัวเตียงหนีไม่ได้ เธอก้มมองลิ้นชักอีกครั้งหัวใจตะโกนให้หยิบสิ่งนั้นขึ้นมาเพื่อรอดชีวิต แต่มือเธอสั่นเกินกว่าจะทำอะไรได้ทันก่อนที่เขาจะกดลงบนไหล่หนักหน่วง ความเจ็บแล่นปราดขึ้นจนเธอร้องออกมาเสียงสั้นที่แทบไม่พ้นคอ แววตาเขาวาวโรจน์เต็มไปด้วยความโกรธที่สะสมมานานนับปี เธอรู้แล้วว่าการแต่งงานคืนนี้ไม่ได้สร้างครอบครัวแต่สร้างคุกที่ไร้กุญแจ ทุกวินาทีที่ผ่านไปบรรยากาศมืดมนขึ้นเหมือนเงามืดคืบคลานเข้าปิดล้อม และเธอเริ่มตระหนักว่าความจริงทั้งหมดอาจเลวร้ายกว่าที่เคยจินตนาการไว้ นี่คือค่ำคืนที่ไม่มีใครข้างนอกได้ยินเสียงกรีดร้องของเจ้าสาวเลย เสียงกระแทกหนักบนเตียงดังสนั่นทำให้เจ้าสาวสะดุ้งตัวสั่นราวกับร่างกายถูกตรึง มือใหญ่ของเจ้าบ่าวกดแน่นจนไหล่เธอเหมือนถูกบดขยี้ด้วยหินหนัก แววตาเขาแข็งกร้าวเต็มไปด้วยโทสะที่ไม่มีที่สิ้นสุด เธอพยายามร้องแต่เสียงกลับติดคอเหมือนถูกกลืนหายไปในความมืด กลิ่นกำยานผสมกลิ่นเหงื่อและความหวาดกลัวลอยอวนในห้องหอหนาทึบ เสียงนาฬิกายังคงดังติ๊กต่อกระทุกวินาทีเหมือนนับถอยหลังสู่หายนะ เขาตะคอกถามซ้ำว่าทำไมถึงทำให้เขาอับอายทั่วทั้งตระกูล น้ำตาไหลอาบแก้มแต่ไม่มีถ้อยคำใดหลุดออกจากริมฝีปาก เธอเหลือบมองลิ้นชักข้างเตียงอีกครั้งหัวใจสั่นไหวด้วยความสิ้นหวัง เงาวัตถุเงินแวบขึ้นใต้แสงไฟสลัวเหมือนกำลังเรียกให้เธอคว้ามันไว้ เขาจับคางเธอบีบแรงจนกรามเจ็บเหมือนจะหักออกเป็นเสียง ดวงตาเขาใกล้มากจนเธอเห็นเส้นเลือดแดงเต้นตุบในตาขาว เธอกัดริมฝีปากพยายามกลั้นเสียงสะอื้นแต่ร่างกายสั่นไม่หยุด เสียงเฮฮาจากงานเลี้ยงด้านนอกยังคงลอดเข้ามาเบาๆเหมือนโลกอีกใบ ไม่มีใครรู้เลยว่าภายในห้องนี้กำลังเกิดฝันร้ายที่เลวร้ายเกินบรรยาย เขาก้าวถอยหลังไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลื่อนช้าๆเหมือนโชว์หลักฐาน ข้อความสนทนาปรากฏชัดเจนทั้งชื่อผู้ใช้และรูปภาพของเธอเอง เสียงแจ้งเตือนดังแว่วออกมาทำให้เธอหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ เขาหัวเราะสั้นๆเย็นชาเหมือนผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีโดยไม่เหลือทางหนี เธอหันมองประตูอีกครั้งแต่เส้นทางออกยังคงปิดตายด้วยม่านหนาหนัก เสียงรองเท้าเขากระทบพื้นดังก้องทุกก้าวเหมือนเคาะโลงศพทีละจังหวะ เธอตัดสินใจรวบรวมแรงทั้งหมดพุ่งตัวไปทางลิ้นชักข้างเตียงทันที เสียงไม้กระแทกดังลั่นเมื่อเธอเปิดมันออกด้วยมือที่สั่นไม่หยุด ภายในมีมีดเล่มเล็กคมกริบเงาเงินสะท้อนแสงไฟวาบวับ เธอคว้ามันขึ้นมากอดแน่นในมือที่เต็มไปด้วยเหงื่อชุ่ม เขาหันมาเห็นทันทีแววตาเปลี่ยนเป็นกราดเกรี้ยวปนเย้ยหยัน เสียงคำรามต่ำลอดออกจากลำคอเขาเหมือนสัตว์นักล่าโกรธจัด เขาพุ่งเข้ามาด้วยแรงมหาศาลจนเตียงสั่นสะเทือนทั้งห้อง เธอยกมีดขึ้นสูงแต่แขนกลับสั่นจนแทบไร้เรี่ยวแรง เขาจับข้อมือเธอบีบแน่นเหมือนเหล็กหนีบจนแทบแตกหัก มีดเกือบหลุดมือแต่เธอกัดฟันพยายามต้านแรงสุดกำลัง เสียงกระจกโคมไฟแตกเมื่อร่างทั้งคู่กระแทกตัวอย่างแรง แสงไฟกระพริบวูบวาบทำให้เงามืดพาดผ่านผ้าม่านแดงเข้ม เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในเขาวงกตที่กำลังแคบลงทุกวินาที เขาตะโกนว่าคืนนี้คือเวลาชดใช้ความผิดที่ไม่อาจให้อภัย เสียงเขาก้องกังวานเหมือนคำพิพากษาที่ตอกย้ำชะตากรรมสุดท้าย เธอสะบัดแรงจนข้อมือหลุดออกจากการจับกุมชั่วขณะ มีดในมือสะท้อนแสงแวบผ่านกลางอากาศเหมือนสายฟ้า เขาหลบได้ทันก่อนจะผลักเธอกระเด็นชนผนังหินอ่อนอย่างแรง เสียงกระแทกดังจนปอดแทบแตกออกน้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวด เธอพยายามลุกแต่หัวหมุนจนทุกอย่างรอบตัวพร่ามัวไม่ชัดเจน เขาก้าวเข้ามาอีกครั้งราวกับนักล่าที่ไม่เคยเหน็ดเหนื่อย เสียงลมหายใจหนักดังที่จนห้องหอเต็มไปด้วยความอึดอัด กลิ่นโลหะจากมีดผสมกับกลิ่นกำยานกลายเป็นกลิ่นแปลกประหลาด เธอยังยกมีดขึ้นแต่เรี่ยวแรงเหลือเพียงเศษเสี้ยวสุดท้าย เขาหัวเราะสั้นๆอีกครั้งเหมือนมั่นใจว่าเธอไม่มีทางรอด แล้วเขากระซิบว่าไม่มีใครข้างนอกได้ยินเสียงร้องของเธอเลย ประโยคนั้นเย็นเยือกเหมือนประตูเหล็กปิดลงทับความหวังทั้งหมด เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบคั้นให้หายใจไม่ออก เสียงนาฬิกายังคงดังต่อเนื่องนับเวลาสู่จุดที่ไม่มีวันย้อนกลับ และในเงามืดของห้องหอเจ้าสาวรู้ว่าความตายกำลังยื่นมือเข้ามาใกล้ เสียงกรีดร้องสั้นๆดังสะท้อนกำแพงหินอ่อนในห้องหอที่สั่นสะเทือน เจ้าสาวยกมีดขึ้นสุดแรงแต่ร่างกายอ่อนล้าจนแทบไร้เรี่ยวแรง เจ้าบ่าวคว้าข้อมือเธอบิดแรงเสียงกระดูกดังกรอบจนเลือดไหลซึม เธอร้องลั่นแต่เสียงนั้นกลับจมหายไปในกำแพงหนาหนัก กลิ่นกำยานยังคงหนาทึบผสมกับกลิ่นเลือดสดที่เพิ่งแตะพื้นเย็น เสียงแก้วที่แตกกระจายเมื่อครู่ยังดังสะท้อนก้องเหมือนเสียงเตือนมรณะ เขากระซิบช้าๆว่าความลับออนไลน์ของเธอจะจบลงที่นี่คืนนี้ น้ำตาเธอพรั่งพรูร่างกายสั่นเทิ้มเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล็กที่มองไม่เห็น เธอพยายามอ้อนวอนขอชีวิตแต่สายตาเขาไม่สะท้อนความเมตตาเลย เสียงนาฬิกายังคงติ๊กตอกหนักหน่วงเหมือนนับถอยหลังสู่ความเงียบถาวร เขากระชากเธอลงกับพื้นหินจนเสียงศีรษะกระแทกดังสถานไปทั่วห้อง แสงโคมไฟสั่นวูบวาบเหมือนกำลังจะดับพร้อมชีวิตที่ค่อยๆเลือนหาย เธอยังจับมีดแน่นแม้เลือดจะเปื้อนเต็มมือจนด้ามลื่น เขาก้มลงใกล้กระซิบประโยคที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ฉันไม่ใช่คนเดียวที่รู้เรื่องของเธอ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจทำให้ความกลัวเปลี่ยนเป็นความสับสน ใครอีกคนกันที่รู้ความลับซ่อนในโลกออนไลน์ของเธอ เสียงลมพัดม่านหนาหนักไหวพลิ้วเหมือนมีเงาอื่นแอบซ่อนในความมืด เธอพยายามลุกขึ้น แต่เขากดหัวเธอแน่นลงกับพื้นอย่างโหดร้าย กลิ่นเลือดคาวผสมกลิ่นกำยานร้อนๆจนห้องทั้งห้องเหม็นฉุนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นนอกประตูเหมือนมีใครอีกคนอยู่ไกล เจ้าบ่าวชะงักหันไปมองทันที แววตาเปลี่ยนเป็นหวาดระแวงวูบหนึ่ง เธอฉวยจังหวะนั้นฟันมีดไปตรงแขนเขาจนเลือดสาดกระเซ็น เสียงคำรามโกรธเกรี้ยวดังสถานทำให้เธอรีบวิ่งไปยังประตู ประตูหนาหนักถูกล็อกแน่น แต่เสียงฝีเท้าด้านนอกยังคงดังใกล้เข้ามา เธอตะโกนร้องเรียกใครก็ตาม แต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลย เจ้าบ่าวตรงเข้ามาอีกครั้งแม้เลือดไหลแต่สายตายังเต็มด้วยความโกรธ เขาตะโกนว่าคนที่อยู่นอกนั่นไม่ใช่ใครอื่น แต่คือเงาอดีตของเธอ คำพูดทำให้เธอตัวชาเหมือนถูกตรึงกลางทะเลทรายไร้หนทางหนี เสียงเคาะประตูดังหนักสามครั้งจนทั้งห้องสั่นสะเทือน เจ้าบ่าวยืนนิ่งไปชั่วขณะเหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง เธอฉวยโอกาสหมุนกุญแจที่หล่นจากกระเป๋าเสื้อเขาโดยไม่ให้รู้ตัว เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นเหมือนความหวังส่องแสงในความมืด เธอผลักประตูออกทันที แต่สิ่งที่เห็นทำให้หัวใจหยุดเต้น หน้าประตูไม่ได้มีใครยืนอยู่แต่กลับมีโทรศัพท์อีกเครื่องวางรอ หน้าจอสว่างโชว์ข้อความจากบัญชีลึกลับที่ใช้รูปของเธอเอง ข้อความเขียนว่าคืนนี้ไม่ใช่เขาที่จะฆ่าเธอแต่เป็นฉัน มือเธอสั่นจนโทรศัพท์แทบหล่นเสียงลมพัดแรงทำให้ไฟในห้องดับวูบ ความมืดปกคลุมทันทีเหลือเพียงเสียงหายใจหนักและเสียงนาฬิกานับถอยหลัง เจ้าบ่าวหัวเราะเย็นเยือกบอกว่านี่คือความจริงที่เธอไม่เคยรู้ เขาไม่ได้เป็นคนแรกที่จับได้ว่าเธอซ่อนอะไรไว้ในโลกออนไลน์ เสียงประตูปิดดังสนั่นขังทุกสิ่งไว้ในห้องหออีกครั้ง และเธอเริ่มเข้าใจว่าฝันร้ายนี้อาจมีมากกว่าหนึ่งปีศาจในเงามืด